คลิปนี้เป็นแค่การทดลองออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของงวดวันที่
สิบหก กรกฎาคม
เป็นเลขแนวทางการออกเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อยากได้เลขเด็ดก่อนใคร กลุ่มเลขเด็ดวงใน รู้ลึก รู้จริง แอดไลน์มานะคะ อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าทุกครั้งและตามด้วย สี่หกสี่ แอล ดับเบิลยู พี ที เอ็น และกดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนมานะคะ และพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มส่งมาได้เลยนะคะ
ขณะนี้พร้อมแล้วที่จะทดลองออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พร้อมแล้วที่จะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สอง แปด เก้า สอง แปด เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สอง แปด เก้า สอง แปด เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สอง สี่ สอง สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สอง สี่ สอง สี่ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ต่อไปเป็นการอ่านทานการทดลองออกรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัว เจ็ด สี่ เก้า ห้า สี่ สอง รางวัลเลขท้ายสามตัว สอง แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด รางวัลเลขท้ายสองตัว สอง สี่ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ เจ็ด สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เป็นอย่างไรบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับการทดลองออกรางวัล เย็นนี้มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ กับทางช่องเลขเด็ด หนึ่งหกแปด จะมาประกาศรางวัลแบบรวดเร็วทันใจ นับเวลาถอยหลังมาลุ้นไปด้วยกันคลิปหน้าเย็นนี้นะคะ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิ ฉันละสิ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ